ภิกขุทั้งหลาย เมื่อสังขารมีอยู่ เพราะถือมั่นสังขาร เพราะยึดมั่นสังขาร จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สภาวะเจ็ดกองนี้ ไม่มีใครทำ ไม่มีแบบอย่างอันใครทำ ไม่มีใครเนรมิต ไม่มีแบบอย่างอันใครเนรมิต เป็นสภาพไม่มีผล ตั้งอยู่มั่นคงดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่มั่นคงดุจเสาระเนียด สภาวะเจ็ดกองนั้น ไม่หวั่นไหว ไม่แปรปรวน ไม่เบียดเบียนกันและกัน ไม่อาจให้เกิดสุขหรือทุกข์แก่กันและกัน สภาวะเจ็ดกองเป็นไฉน คือ กองดิน กองน้ำ กองไฟ กองลม สุข ทุกข์ ชีวะ สภาวะเจ็ดกองนี้ ไม่มีใครทำ ไม่มีแบบอย่าง อันใครทำ ไม่มีใครเนรมิต ไม่มีแบบอย่างอันใครเนรมิต เป็นสภาพยั่งยืน ตั้งอยู่มั่นคงดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่มั่นคงดุจเสาระเนียด สภาวะเจ็ดกองนั้น ไม่หวั่นไหว ไม่แปรปรวน ไม่เบียดเบียนกันและกัน ไม่อาจให้เกิดสุข หรือทุกข์แก่กันและกัน แม้ผู้ใดจะเอาศาสตราอย่างคมตัดศีรษะกัน ไม่ชื่อว่าใครปรงชีวิตใคร เป็นแต่ศาสตราสอดเข้าไปตามช่องระหว่างเจ็ดกองเท่านั้น อันหนึ่ง กำเนิดที่เป็นประธาน หนึ่งล้านสี่แสนหกพันหกร้อยกรัม หกพันกรัม หกร้อยกรัม ห้าร้อยกรัม ห้ากรัม สามกรัม หนึ่งกรัม กึ่งปฏิปทา หกสิบสองอันตระ หกสิบสองกัป หกสิบสองอภิชาติ หกปุริสภูมิ แปดอาชีวะ สี่พันเก้าร้อย ปริพาชก สี่พันเก้าร้อย นาควาส สี่พันเก้าร้อย อินทรีย์ สองพันนรก สามพันระโชธาตุ สามสิบหกสัญญีคัน เจ็ดอสัญญีคัน เจ็ดนิคันทคัน เจ็ดสภาวะทิพย์ เจ็ดมนุษย์ เจ็ดปีศาจ เจ็ดสะ เจ็ดประวุธใหญ่ เจ็ดประวุธ เจ็ดร้อยเหวใหญ่ เจ็ดเหวน้อย เจ็ดร้อยมหาสุบิน เจ็ดสุบิน เจ็ดร้อยมหากัป แปดแสนสี่หมื่นเหล่านี้ ทั้งพาลและบัณฑิต เร่ร่อนท่องเที่ยวไปแล้ว จักทำที่สุดทุกข์ได้ ความหวังว่า เราจักอบรมกรรมที่ยังไม่อำนวยผล ให้อำนวยผล หรือเราสัมผัสถูกต้องกรรมที่อำนวยผลแล้ว จักทำให้สุดสิ้นด้วยศีล ด้วยพรต ด้วยตบะ หรือด้วยพรหมจรรย์นี้ ไม่มีในที่นั้น สุขทุกข์ ที่ทำให้มีที่สิ้นสุด ได้เหมือนตวงของให้หมดด้วยทนาน ย่อมไม่มีในสงสารด้วยอาการอย่างนี้เลย ไม่มีความเสื่อมและความเจริญ ไม่มีการเลื่อนขึ้นและเลื่อนลง พาลและบัณฑิต เร่ร่อนไป เสวยสุข และทุกข์เอง เหมือนกลุ่มด้ายที่บุคคลขว้างไป ย่อมคลี่หมดลงไปเองฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย เมื่อวิญญาณมีอยู่ เพราะถือมั่นวิญญาณ เพราะยึดมั่นวิญญาณ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สภาวะเจ็ดกองนี้ ไม่มีใครทำ ไม่มีแบบอย่างอันใครทำ ไม่มีใครเนรมิต ไม่มีแบบอย่างอันใครเนรมิต เป็นสภาพไม่มีผล ตั้งอยู่มั่นคงดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่มั่นคงดุจเสาระเนียด สภาวะเจ็ดกองนั้น ไม่หวั่นไหว ไม่แปรปรวน ไม่เบียดเบียนกันและกัน ไม่อาจให้เกิดสุขหรือทุกข์แก่กันและกัน สภาวะเจ็ดกองเป็นไฉน คือ กองดิน กองน้ำ กองไฟ กองลม สุข ทุกข์ ชีวะ สภาวะเจ็ดกองนี้ ไม่มีใครทำ ไม่มีแบบอย่าง อันใครทำ ไม่มีใครเนรมิต ไม่มีแบบอย่างอันใครเนรมิต เป็นสภาพยั่งยืน ตั้งอยู่มั่นคงดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่มั่นคงดุจเสาระเนียด สภาวะเจ็ดกองนั้น ไม่หวั่นไหว ไม่แปรปรวน ไม่เบียดเบียนกันและกัน ไม่อาจให้เกิดสุข หรือทุกข์แก่กันและกัน แม้ผู้ใด จะเอาศาสตราอย่างคมตัดศีรษะกัน ไม่ชื่อว่า ใครปรงชีวิตใคร เป็นแต่ศาสตรา สอดเข้าไปตามช่องระหว่างเจ็ดกองเท่านั้น อันหนึ่ง กำเนิดที่เป็นประธาน หนึ่งล้านสี่แสน หกพันหกร้อยกรัม หกพันกรัม หกร้อยกรัม ห้าร้อยกรัม ห้ากรัม สามกรัม หนึ่งกรัม กึ่งปฏิปทา หกสิบสองอันตระ หกสิบสองกัป หกสิบสองอภิชาติ หกปุริสภูมิ แปดอาชีวะ สี่พันเก้าร้อย ปริพาชก สี่พันเก้าร้อย นาควาส สี่พันเก้าร้อย อินทรีย์ สองพันนรก สามพันระโชธาตุ สามสิบหกสัญญีคัน เจ็ดอสัญญีคัน เจ็ด นิคันธคัน เจ็ดสภาวะทิพย์ เจ็ดมนุษย์ เจ็ดปีศาจ เจ็ดสะ เจ็ดประวุธใหญ่ เจ็ดประวุธ เจ็ดร้อยเหวใหญ่ เจ็ดเหวน้อย เจ็ดร้อยมหาสุบิน เจ็ดสุบิน เจ็ดร้อยมหากัป แปดแสนสี่หมื่นเหล่านี้ ทั้งพาลและบัณฑิต เร่ร่อนท่องเที่ยวไปแล้ว จักทำที่สุดทุกข์ได้ ความหวังว่า เราจักอบรมกรรมที่ยังไม่อำนวยผล ให้อำนวยผล หรือเราสัมผัสถูกต้องกรรมที่อำนวยผลแล้ว จักทำให้สุดสิ้นด้วยศีล ด้วยพรต ด้วยตบะ หรือด้วยพรหมจรรย์นี้ ไม่มีในที่นั้น สุขทุกข์ ที่ทำให้มีที่สิ้นสุด ได้เหมือนตวงของให้หมดด้วยทนาน ย่อมไม่มีในสงสารด้วยอาการอย่างนี้เลย ไม่มีความเสื่อมและความเจริญ ไม่มีการเลื่อนขึ้นและเลื่อนลง พาลและบัณฑิต เร่ร่อนไป เสวยสุข และทุกข์เอง เหมือนกลุ่มด้ายที่บุคคลขว้างไป ย่อมคลี่หมดลงไปเองฉะนั้น